สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านห้วยแก้วแล้วก็ พุทธศาสนิกชน ทุกคนทุกท่านที่ อยากจะรู้เรื่องราวของประวัติพระธาตุสองพี่น้องวัดห้วยแก้วของเฮานะครับ ผมอาจารย์ประหยัดทรงคำ วันนี้วันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองแม่โจ้นะครับในฐานะนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ลูกหลานของคนห้วยแก้ว มีความยินดีที่อยากจะมาเล่าเรื่อง พระธาตุสองพี่น้องของวัดห้วยแก้วของเฮา สืบเนื่องมาจากว่าเฮาเป็นคนห้วยแก้วเฮาเกิดใหญ่มาที่ บ้านห้วยแก้วตั้งแต่น้อยๆเฮาก็เห็นพระธาตุสองพี่น้อง คงอยู่ที่วัดห้วยแก้วของเฮาแล้ว ผมเองก็ไปสอบถาม คนเฒ่าคนแก่พ่ออุ้ยแม่ลุงบอกว่า พระธาตุ สองพี่น้องวัดห้วยแก้วเนี่ย ใครเป็นคนสร้าง มันสร้างเมื่อปีพ.ศ.อย่าง คำตอบที่ได้รับก็คือว่าสมัยอุ้ยเขามาอยู่ใหม่ๆมันก็มีนี่แล้ว สรุปก็คือว่าถามไผไปทั่ว ก็บ่มีไผตอบคำถามได้ว่าพระธาตุสองพี่น้องวัดห้วยแก้วนี้ ได้สร้างมาตั้งแต่สมัยใดใครเป็นคนสร้าง นะครับ แล้วก็ได้ยินคำอู้จากป้อน้อยสอนทรงคำบอกว่าสมัยป้อน้อยสอนเป็นคณะกรรมการวัดห้วยแก้ว ตอนนั้นกรมศิลปากรเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็ขอเอาดินกี่ เอาอิฐของพระธาตุสองพี่น้องเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ว่ามันมีอายุเท่าใด ก็ได้คำตอบว่ามันมีอายุประมาณ500กว่าปีถึง600ปี ก็เลยเปิ้นก็เลยถามว่าจะเอาขึ้นทะเบียนเป็นของกรมศิลปากรก่อนะครับทางพี่น้องศรัทธาคณะกรรมการก็บอกว่าถ้าขึ้นทะเบียนเป็นของกรมศิลปากรแล้วเฮาจะบ่สามารถบูรณะบูรณุทำนุบำรุงได้เลยเพราะว่าจะต้องขออนุญาตเปิ้นต้องเข้ามาดูแลต่างๆสุดท้ายพี่น้องชาวบ้านก็บอกว่าบ่ขึ้นนะครับบ่ยอมก็กับตั้งงานเป็น ที่เคารพกราบไหว้บูชาของ ศรัทธาวัดห้วยแก้ว มาโดยตลอด ผมเองก็ยังบ่แล้วใจมีอิคลิกในใจว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันสร้างแต่เมื่อใดกันแน่ ดังนั้นผมก็เลย เริ่มศึกษาค้นคว้านะครับว่าพระธาตุสองพี่น้องนี้มันสร้างเมื่อใดกันแน่ก็สามารถนะครับจากการรวบรวมข้อมูลการศึกษาประวัติเมืองเชียงใหม่การปรึกษาต่างๆเนี่ยก็พอที่จะ ได้มาเล่าจ๋าว่าความน่าจะเป็นของพระธาตุสองพี่น้องของเราเนี่ยจะสร้างเมื่อใด ผมขออนุญาต บอกว่าพระธาตุสองพี่น้องนี้แน่นอนที่สุดคือมีอายุบ่ต่ำกว่า500 ปีแน่นอน ตามคำยืนยันของกรมศิลปากรที่ได้เอาดินกีได้เอาอิฐ ไปพิสูจน์นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ย้อนกลับไปว่าในเมื่อ500 กว่าปีนั้นมันเกิดอย่างขึ้น เมืองเชียงใหม่มีอย่างขึ้นนะครับ ผมก็ แบ่งออกเป็น3ยุคด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็น3ยุคด้วยกันว่า ยุคที่1ประมาณ100 ปีแรก เป็นยุคที่มีการก่อสร้างพระธาตุสองพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ประมาณพ.ศ. 1985 ถึงพ.ศ. 2030 หรือผ่านมาแล้ว500 กว่าปี ยุคเริ่มต้นนะครับ500 กว่าปียุคนั้นเนี่ยมันเกิดอย่างขึ้น เขาก็ไปดูประวัติศาสตร์ของล้านนา ปรากฏว่าในช่วงปีพ.ศ. 1985 ถึง 2030 น่ะหรือประมาณ100 ปีแรกที่มันมีการ ที่เรามีความเชื่อว่ามันมีการก่อสร้างพระธาตุสองพี่น้องนี่นะครับ ปรากฏว่าในยุคนั้นเนี่ยอาณาจักรล้านนาในสมัยพระเจ้าติโลกราช มีการสร้างวัดและเจดีย์ตามชุมชนต่างๆ นักหนาป่าป้างนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันในวัดในเวียงเราจะมีการสร้างวัดสร้างวาศาสนาพุทธเรานี้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในแผ่นดินล้านนาของเราในช่วงระหว่าง100 ปีนี้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมีความเชื่อมั่นว่าในนั้นน่ะก็คือมีพระธาตุ สองพี่น้องของวัดห้วยแก้วของเราอยู่ด้วย และในละแวกใกล้เคียงนี้ก็จะมีที่บงปะคาปงจอกมี แม้กระทั่งบ้านเก่าบ้านป้องน้อยถาก็มีเศษอิฐเศษอะไรอย่างอยู่นะครับ รวมทั้งมีพระธาตุ จอมกิตินะครับ ซึ่งสร้างไว้นะครับ อันนี้คือในเวียงก็จะมีทั้งวัดเจ็ดยอดมีหลายๆวัดนะครับ เยอะมาก แสดงว่าในยุครุ่งเรืองนั้นมันมีการก่อสร้างแน่นอน ต่อมาในยุคที่2ครับ ในยุคที่2ประมาณ200 กว่าปี ในยุคกลางนะครับ ยุคนี้ หมู่บ้าน ต่างๆ พระธาตุต่างๆ วัดวาต่างๆนี้จะถูกทิ้งร้าง จะบ่มีผู้คนอาศัยอยู่ ป่าไม้ต่างๆขึ้นปกคลุมนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ200 ปีเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่พ.ศ. 2101 ถึง 2317 หรือผ่านมาประมาณ400 กว่าปี ซึ่งยุคนี้ถือเป็นยุคอ่อนแอที่สุดของล้านนา ปรากฏว่าวัดเจดีย์นะครับถูกทิ้งร้างไว้มากมายในบริเวณ จังหวัดเชียงใหม่ของเราทั้งอำเภอสันทรายอย่างเช่นว่าอำเภอสันทรายสายทางแม่โจ้นี่ก็ยังมี อย่างเช่นว่าวัดดอยแท่นพระผาหลวงเองนะครับหรือว่าวัดพระบาท400วัด จอมกิติพระธาตุสองพี่น้องห้วยแก้วจะถูกทิ้งร้างไว้นะครับในวัดห้วยแก้วของเรานี่ก็ยังมีพระธาตุสองพี่น้อง แต่ก็ยังเด่นเป็นองค์เจดีย์ใหญ่ นะครับอยู่ นะครับ พบร่องรอยวัดใกล้เคียงวัดร้างที่อยู่ใกล้ๆกับ ห้วยแก้วของเรานี่ก็อย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับเช่นบ้านเดิมของป้อน้อยถาพิมพิสารค้นพบอิฐก้อนอิฐโบราณก็เป็นแนวคล้ายฐานของโบสถ์นะครับบริเวณม่อนพระเจ้าน้อย พบอิฐโบราณวางกองละเกะละกะเป็นกองจำนวนมากนะครับสันนิษฐานว่าบริเวณนี้จะต้องเคยเป็นวัดมาก่อนหรือว่าตามคลองห่างอยู่เขตบ้านโป่งมีอิฐโบราณตามคลองวัดห่างวางละเกะละกะไปทั่วคลองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในยุคที่3คือยุคสุดท้ายเนี่ย ยุคที่1นี่100 ปี ศาสนาพุทธเหื่อห้ำยุคถัดมา200 ปีล้านนาเขาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า แล้วก็ถูก ทิ้งร้างและยุคที่3คือประมาณบ่เกิน200กว่าปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ยุคนี้เนี่ยสืบค้นได้ว่าจะอยู่ประมาณพ.ศ. 2339 เปิ้นฮ้องว่ายุค เก็บผักใส่สาเก็บข้าใส่เมือง ตรงกับปีที่พระเจ้ากาวิละเข้ามาปกครองเมืองเชียงใหม่ถึงปัจจุบัน สภาพบ้านห้วยแก้วตอนนั้นนี่นะครับจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เข้ามาในยุคที่3เนี่ยเล่าว่า สภาพบ้านห้วยแก้วนี้จะเป็นป่าทึบนะครับมีเสือมีหมีมีสัตว์ป่านะครับพระธาตุสองพี่น้องนี่ก็มีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมอย่าง หนาแน่นนะครับพื้นป่าห้วยแก้วนี่ทอดยาวไปบนภูเขาห้วยปะคาห้วยบะกูดห้วยโป่งห้วยหลวงห้วยคอกม้าล้วนมีสัตว์ป่ามากมายอาศัยอยู่บ่ว่าจะเป็นเสือหมีฟานกระต่ายไก่ป่า ช่วงแรกๆที่มีผู้คนเข้ามาอาศัยอยู่ถึงขั้นว่ามีเสือออกมากินไก่หรือสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านเป็นประจำ ลำน้ำคลองชลประทานแม่แฝกที่ไหลผ่านบ้านห้วยแก้วยังบ่มีการขุดนะครับขุดขึ้นในสมัยพ่อในสีทรงคำ กลุ่มแรกๆที่เริ่มอพยพเข้ามาในบ้านห้วยแก้วของเรานั้นก็มีหลายแห่งด้วยกันเข้ามาอาศัยนะครับ หลักๆก็มีได้แก่พ่อครอบครัวของพ่ออุ้ยหนานเสนาทรงคำพ่ออุ้ยปีนทรงคำแม่อุ้ยหนานปวนบุญตอมแม่อุ้ยเปงบุญตอมเป็นต้นถึงแม้ คนกลุ่มแรกนี้จะเข้ามานะครับจากคำบอกเล่ายังมีชนพื้นเมืองดั้งเดิมที่อาศัยอยู่ก่อนแต่มีบ่นักเท่าใดนะครับในยุคนั้นบอกว่าจะเป็นพ่อน้อยศรีทรงคำ ในวันที่ผมเองได้เขียนหนังสือไว้เมื่อพ.ศ. 2562 นะครับตอนนั้นพ่อน้อยศรีอายุ 92 ปี ตอนนี้ปีพ.ศ. 2565 ป้อน้อยศรีทรงคำนี่อายุ 95 ปี นะครับ ในยุคนั้นนะป้อน้อยศรีอายุประมาณ 10 กว่าขวบ มีพระสงฆ์ที่ถือว่าเป็นเจ้าวาดรูปแรกและเริ่มมาบุกเบิกวัดห้วยแก้วขึ้นมาใหม่ แต่พระธาตุสองพี่น้องมีอยู่เดิมแล้ว ตุ๊เจ้าเข้ามาใหม่นั่นก็คือครูบาพิมพิสารเตชะศรีโล แล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ มีเจ้าวาดที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการรวมทั้งหมดอยู่ 8 รูปด้วยกันนะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์ของบ้านห้วยแก้วต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของล้านนาหรือเจียงใหม่ควบคู่ไปตัวเขาถึงจะเข้าใจนะครับ ซึ่ง ต้องศึกษาเกี่ยวกับเมืองเจียงใหม่ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วนำมาวิเคราะห์และก็เทียบเคียงกับหมู่บ้านห้วยแก้ว เนื่องจากการศึกษาสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่เฮาพอจะทราบว่าบ้านห้วยแก้วแต่เดิมนั้น มีกลุ่มไหนพ่องที่เข้ามาอาศัยอยู่ในยุคแรกๆนะครับ ถึงแม้จะสืบค้นสอบถามความเป็นมาก็พอจะทราบว่าหมู่บ้านนี้มีเจดีย์เก่าอยู่แล้ว2 องค์นะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากองค์หนึ่ง และมีขนาดน้อยองค์หนึ่งศรัทธาเปิดเลยฮ้องกันว่าพระธาตุสองพี่น้อง แต่บ่มีไผฮู้นะครับว่าไผเป็นคนสร้างและสร้างตั้งแต่เมื่อใดบ่มีใครตอบได้ ทุกคนจะตอบว่าบ่ฮู้ว่าไผสร้างและสร้างเมื่อใดเพราะเกิดมาก็เห็นมันมีแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเล่าว่าในยุคแรกๆหมู่บ้านก็มีสภาพไปที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ ปีพ.ศ. 2543 กรมศิลปากรได้นำก้อนอิฐไปตรวจนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าอิฐนี้อายุเกิน 500 กว่าปีนะครับ นี่ก็เป็นที่แน่นอนนะครับทำไมผมถึงกล้าบอกว่าพระธาตุสองพี่น้องวัดห้วยแก้วสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าติโลกราช เหตุผลก็เพราะว่าพระเจ้าติโลกราชเนี่ยในบันทึกประวัติศาสตร์ล้านนาเนี่ยมันเป็น พระมหากษัตริย์แห่งแคว้นล้านนาลำดับที่ 6 แห่งราชวงศ์เบงราย ครองราชย์ระหว่างพ.ศ. 1898 ถึง 1928 ผ่านมาแล้วประมาณ 634 ปี สมัยพระเจ้าติโลกราชพระมหากษัตริย์แห่งแคว้น ล้านนาลำดับที่ 9 แห่ง ราชวงศ์เมงรายที่ถือว่าเป็นยุคทองของพระพุทธศาสนานั้นจะอยู่ที่พ.ศ. 1985 ถึง 2030 ผ่านมาแล้ว 532 ปี สอดคล้องกับที่ว่า อิฐมีอายุเท่าใดนะครับ ตั้งประวัติศาสตร์ล้านนาเปิ้นบันทึกไว้ว่าอย่างนี้นะครับ นับแต่สมัยพญากือนาเป็นต้นมาอาณาจักรล้านนาเจริญขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและเจริญสูงสุดในสมัยพระเจ้าติโลกราชและพญาแก้วหรือพระเมืองแก้ว ซึ่งถือเป็นยุคทอง หลังจากนั้นอาณาจักรล้านนาก็เริ่มเสื่อมสลายลงโดยกล่าวได้ถึงความเจริญเป็นประเด็นได้คือความเจริญทางพระพุทธศาสนาในยุครุ่งเรืองตามหมู่บ้านต่างๆได้สร้างวัดเป็นศูนย์กลางชุมชนเขตเมืองเชียงใหม่มีวัดนับร้อยแห่ง ปริมาณวัดที่มากมายในยุครุ่งเรืองนั้นมีร่องรอยปรากฏเป็นวัดร้างมากมายในปัจจุบัน ความเจริญในพุทธศาสนายังได้สร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนาซึ่งมีคุณค่าทางศิลปะวัฒนธรรมล้านนาวัดสำคัญได้แก่วัดเจ็ดยอดวัดเจดีย์หลวงวัดพระสิงห์วัดสวนดอกวัดบุพารามเป็นต้นนะครับการสร้างวัดมากมายในสมัยพระเจ้าติโลกราชนอกจากจะแสดงถึงความเจริญสูงสุดในพระพุทธศาสนาแล้วยังสะท้อนความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของล้านนาในยุครุ่งเรืองด้วยความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ รวมไป กับความเจริญรุ่งเรืองโดยรวมของรัฐเพราะพบว่าตั้งแต่สมัยพญากือนาเป็นต้นมาการค้าระหว่างรัฐมีเครือข่ายกว้างขวาง ที่พระธาตุดอยสุเทพนี่ก็คือพญากือนาเป็นผู้สร้างนะครับ มีพ่อค้าจากเมืองเชียงใหม่ไปค้าขายถึงเมืองพุกามในยุคนั้นเมืองเชียงใหม่มีฐานะเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญเพราะเป็นเมืองผ่านไปยังทางใต้และทางตะวันตกจึงมีพ่อค้าจากทุกทิศมาค้าขายที่เชียงใหม่ทั้งเงี้ยวม่านเมงไทยฮ่อกุลา สินค้าออกจากเชียงใหม่สู่ตลาดนานาชาติคือของป่าเมืองเชียงใหม่ทำหน้าที่รวบรวมสินค้าของป่าจากเมืองต่างๆทางตอนบนแล้วส่งไปขายยังเมืองท่าตอนล่างในดินแดนกรุงศรีอยุธยาและหัวเมืองมอญกษัตริย์มีบทบาทการค้าของป่าโดยอาศัยการเก็บส่วยจากไพร่และให้เจ้าเมืองต่างๆในอาณาจักรส่งส่วยให้ราชธานีจึงออกกฎหมายบังคับให้ทุกคนในอาณาจักรนำส่วยสินค้าของป่ามาถวายรูปแบบการค้าของป่ากษัตริย์จะส่งข้าหลวงกำกับดูแลสินค้าชนิดต่างๆมีการพบตำแหน่งแสนน้ำผึ้งซึ่งเป็นข้าหลวงที่ดูแลการค้าส่วยน้ำผึ้ง และมีพ่อค้าจากอยุธยาเดินทางเข้าซื้อสินค้าในเมืองฮอดกำลังทหารที่เข้มแข็งในยุคอาณาจักรล้านนาเจริญรุ่งเรืองรัฐมีความเจริญทางด้าน การค้ามากมายและสภาพเศรษฐกิจดีจึงมีกองกำลังที่เข้มแข็งดังพบว่าในยุคนี้อาณาจักรล้านนามีอำนาจสูงได้แผ่อิทธิพลออกไปอย่างกว้างขวางเช่นเมืองเชียงตุงเมืองเชียงรุ้งเมืองยองเมืองนายเมืองน่าน และยังขยายอาณาเขตลงสู่ชายขอบรัฐอโยธยาโดยทำสงครามติดต่อกันหลายปีระหว่างพระเจ้าติโลกราชและพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งในครั้งนั้นล้านนาสามารถยึดครองเมืองศรีสัชนาลัยหรือว่าสุโขทัยปัจจุบันนี้นะครับอันนี้จากเอามาจากประวัติศาสตร์ล้านนานะครับซึ่ง ผมเองนั้นก็ได้มีความเชื่อว่าในยุคนี้แหละที่พระธาตุสองพี่น้องของวัดห้วยแก้วเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญที่ได้สร้างขึ้นเป็นศูนย์กลางของชุมชนแต่ว่าบ่ได้จารึกลงในตำนานของล้านนาเท่านั้นนะครับเพราะช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ถ้าเราศึกษาของล้านนาแล้วเรามาดูข้อมูลของพระธาตุสองพี่น้องเนี่ยมันสอดคล้องกัน แน่นอนนะครับประการที่สองก็คือว่าในยุคที่ล้านนาเขาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า200กว่าปีนะครับ ในประวัติศาสตร์ล้านนาเนี่ยได้เขียนบันทึกไว้ว่านับเป็นยุคแห่งความอ่อนแอของล้านนาในช่วงเวลาดังกล่าวส่วนใหญ่พม่าปกครองแต่มีบางช่วงที่อยุธยายกทัพขึ้นมายึดเชียงใหม่ได้ เช่นสมัยพระนเรศวรและ สมัยพระนารายณ์นอกจากนั้นมีบางช่วงที่เชียงใหม่และเมืองต่างๆแยกเป็นรัฐอิสระเช่นช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 23 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 24 เนื่องจากเป็นช่วงที่พม่าประสบปัญหาการเมืองภายในเมื่อพม่าแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วก็จะยกทัพมาปราบล้านนาอีกดังนั้นอำนาจพม่าในล้านนาจึงไม่สม่ำเสมอ ล้านนาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าตั้งแต่สมัยพระเจ้าบุเรงนองพ.ศ. 2101 จนถึงพ.ศ. 2317 สมัยพระเจ้าตากสินล้านนาจึงตกเป็นเมืองประเทศราชของสยาม ล้านนา ในสมัยปกครองเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานถึง216 ปีที่พม่าปกครองอยู่นะครับ นโยบายของพม่าที่ปกครองล้านนาก็ได้ปรับเปลี่ยนตามเงื่อนไขการเมืองภายในของพม่าปรับตามสภาพการเมืองในท้องถิ่นล้านนานะครับดังนั้นเนี่ยในยุคที่2เนี่ยประมาณ200กว่าปีแน่นอนที่สุดก็คือว่า จากการที่ว่าเราได้สืบค้นจากข้อมูลจากผู้เฒ่าผู้แก่นะครับซึ่ง จากคำบอกเล่าของป้าน้อยอินสอนทรงคำปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตลงไปแล้วเนาะซึ่งเป็นหลานของป้อวินานเสนาทรงคำเนี่ย ผู้ที่อพยพครอบครัวมาอยู่บ้านห้วยแก้วเป็นกลุ่มแรกๆนะครับได้เล่าว่าป้อวินานเสนาทรงคำนี่เป็นลูกของพระยาดำรง ซึ่งเป็นคนพื้นเพเดิมอยู่บ้านหัวฝายจังหวัดลำพูนได้ปาพี่น้องและครอบครัวเดินทางมาตามแม่น้ำปิงขึ้นต้าที่บ้านโป่งนะครับวงเล็บที่ป่าสัก ในขณะนั้นเนี่ยได้มีการเข้ากำนะครับซึ่งในเราช่วงระหว่างตั้งแต่เดือนธันวาถึงมกราและกุมภาเนี่ยชาวพุทธเมืองเหนือเราจะนิยมการจัดกิจกรรมเข้ากำแล้วก็ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และศรัทธาประชาชน จนถือเป็นประเพณีมากระทั่งตราบทุกวันนี้นะครับประเพณีกล่าวนี้เลือกเอาสถานที่ตามวัดวาอารามต่างๆเรียกว่าเข้ากำลุกขมูล และใช้บริเวณป่าเหี้ยวเรียกว่าประเพณีเข้า โสสานกรรมนะครับต่อมาได้มีพระสงฆ์ชื่อว่าครูบาพิมพิสารเนี่ยจากวัดร่มหลวงได้จาริกแสวงบุญมาที่บ้านห้วยแก้วชื่อเดิมว่าบ้านแม่บ่อแก้วนะครับเห็นพระธาตุสองพี่น้องตั้งอยู่มีเถาวัลย์มีป่าโคป่าคุ้มขึ้นแน่นหนาก็เลย มีป่าไม้มีสิ่งสารสัตว์ต่างๆในที่ตั้งแล้วก็เห็นว่าที่เนี่ยมันมีความเหมาะสมเพราะว่าเป็นที่ราบกว้างขวางนะครับด้านหลังนี่ก็ติดดอยติดภูเขามีพระธาตุสองพี่น้องตั้งอยู่สันนิษฐานว่าต้องเป็นชุมชนเดิมที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาแล้วแน่นอนเป็นชัยภูมิที่ดีก็เลยชักชวนพี่น้องชาวบ้านศรัทธานะครับ ซึ่งก็มีพระวิหารเสนาและเพื่อนๆนะสร้างหลักปักฐานแปลงบ้านแปลงเฮือนเป็นหลักเป็นแรงบุกเบิกพื้นที่เพื่อทำมาหากินทำไร่ทำสวนเป็นชุมชนหมู่บ้านขึ้นมาใหม่ และเริ่มมีผู้คนทยอยเข้ามาตั้งบ้านเรือนเพิ่มนักขึ้นนักขึ้นมีลูกมีหลานขยายเป็นหมู่บ้านห้วยแก้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับนอกจากครอบครัวของพ่อวิหารเสนานะครับที่อพยพจากละปูนแล้วยังมีอีกหลายครอบครัวที่ได้เข้ามาพร้อมๆกันเช่นครอบครัวของพ่ออุ้ยเปงบุญตอมนะครับพ่ออุ้ยหนานปวนบุญตอมพ่ออุ้ยปีนทรงคำเป็นต้นต่อมาก็สืบลูกสืบหลานมีนามสกุลหลายครอบครัวนะครับเช่นของพ่ออุ้ยหนานเสนานี่ก็เป็นต้นตระกูลนามสกุลทรงคำนามสกุลตุ่มคำนามสกุลจุ่มแก้ว นามสกุลจุ่มปีนามสกุลบุญตอมนามสกุลบุญดุลนามสกุลบุญตวยและแหมหลายๆนามสกุลจนปัจจุบันนี้ได้มีผู้คนจากต่างบ้านต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้เข้ามาอาศัยอยู่เป็นเคยเป็นสะใภ้ของบ้านห้วยแก้วหรือย้ายมาอยู่อาศัยมากมายรวมทั้งลูกหลานของคนบ้านห้วยแก้วก็ได้ย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศก็มีมากนะครับแต่บอกว่าจะย้ายเข้ามาอยู่หรือย้ายออกไปเนี่ยความฮักความผูกพันสายเลือดของคนบ้านห้วยแก้วในเรื่องของสำนึกรักบ้านเกิดก็ยังเข้มข้นบ่จืดจางนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องคนบ้านห้วยแก้วคือพระธาตุสองพี่น้อง พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของคนห้วยแก้วยังเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจความฮักความสามัคคีของพี่น้องชาวบ้าน ตลอดมานะครับ